ใครที่กำลังมีความคิดอยากปลูกผมหรือเพิ่งไปปลูกผมมาฟังคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ หลายๆคนค่ะมีความคิดว่าการปลูกผมเป็นการจบปัญหาผมร่วงและหัวล้าน ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยนะคะ มันเป็นเพียงแค่การย้ายรากผมจากบริเวณหนึ่งค่ะ ไปอยู่อีกบริเวณหนึ่งที่เราต้องการแก้ปัญหา นอกจากค่าใช้จ่ายที่สูงแล้ว ยังต้องทานยาควบคู่ต่อไปอีก เพื่อรักษาเส้นผมบริเวณอื่น และรวมถึงบริเวณที่เราเพิ่งปลูกด้วย ซึ่งยาส่วนใหญ่ที่จะมีการใช้ตัวแรกนะคะคือไมน็อกซิดิลเป็นยาลดความดันที่ทางการแพทย์เอามาใช้ในการลดปัญหาผมร่วงค่ะ แต่ขึ้นชื่อว่ายามันมีผลข้างเคียง แพ้แล้วก็อักเสบอย่างรุนแรงเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะมีการใช้กันเยอะมากก็คือฟิเนสเทอไรด์ยับยั้งการสร้างฮอร์โมนเพศชายที่ชื่อว่าไดไฮโดรเทสโทสเตอโรนหรือว่า ดี เอช ที เป็นสาเหตุหลักๆเลยของผมร่วงกรรมพันธุ์ในผู้ชายค่ะ มันมีผลข้างเคียงคือมันทำให้อารมณ์ทางเพศลดลง แล้วยังทำให้มีอาการปวดศีรษะอีกด้วย มันใช้ได้ผลเฉพาะแค่ผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงใช้ไม่ได้ผลนะคะ ตัวที่สามค่ะเป็นยาที่ใช้ในผู้หญิงก็คือชื่อว่าสไปโรโนแลคโตน เป็นยาที่ใช้ในปัญหาถุงน้ำในรังไข่ของผู้หญิง ซึ่งต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เท่านั้น เพราะมันจะมีผลต้องคอยมอนิเตอร์ระดับโพแทสเซียมในเลือด เพราะถ้ามันสูงเกินไปมันก็อาจจะเกิดอันตรายตามมาได้ค่ะ ตัวที่สี่นะคะไซโปเทโรนอะซิเตตจะมีการใช้มาก มันเป็นยาที่ลดฮอร์โมนเพศชายเหมือนกัน แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการรักษาสิวด้วย จะเห็นได้เลยนะคะว่ายาส่วนใหญ่เนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวกับระบบของฮอร์โมน และพอเราใช้ไปนานๆค่ะ มันจะมีการสะสมของสารตกค้างในร่างกาย มีการดื้อยา ผลข้างเคียงมันก็จะรุนแรงขึ้น จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีทางเลือกที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ผ่านงานวิจัยของคณะเภสัชมหาวิทยาลัยเมเปิลประเทศอิตาลี มีงานวิจัยมากกว่า ห้าร้อย ฉบับ สารตัวนี้นะคะ บรรจุอยู่แล้วในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ALOSOL ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องความแข็งแรงของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผมโดยตรงค่ะ เป็นอาหารผมโดยเภสัชกรทุกขั้นตอนนะคะ ALOSOL นะคะ เป็นแบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทยปัจจุบันนี้นะคะ ที่ co-branding กับทางอนาตริคอมเพล็กค่ะ ซึ่งเป็นราชินีของ Apple และมีสารสำคัญที่ชื่อว่าโปรไซยานิดิน บี ทู สูงสุดถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และมีงานวิจัยในมนุษย์นะคะ พบว่าเพิ่มจำนวนเส้นผมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความหนาของเส้นผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มน้ำหนักของเส้นผมถึง สี่สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเดียวเลยค่ะ ที่มีงานวิจัยรองรับในปัจจุบันนี้ เพิ่มความแข็งแรงลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ หก ชนิดค่ะ จะนำเข้าจากเยอรมัน เบลเยียม อิตาลี แล้วก็สหรัฐอเมริกา ควบคุมปริมาณสารสำคัญ pharmaceutical grade ควบคุมการผลิตมาตรฐานเดียวกับการผลิตยา เพียง หนึ่ง เม็ดเช้าและ หนึ่ง เม็ดเย็น เป็นสูตรที่ดีที่สุดแทนการทานยาอย่างแน่นอนค่ะ